กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็ จะมาเล่นเกม World War Z ที่ตอนนี้กำลังเปิดฟรีใน ค่ายเกมอะไรสักค่ายนะครับผม วันนี้ก็จะมาเล่นด่านที่หนึ่งนะครับผมในเกม World War Z นะครับผม ถ้าพูดชื่อผิดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม มาเล่นในเวฟที่หนึ่งนะจ๊ะ เริ่มที่ด่านแรกเลยแล้วกันนะครับ พร้อมไปครับ ตอนนี้เกม World War Z ก็ให้เล่นฟรีกันอยู่นะครับผม ก็ไปโหลดกันได้นะครับผมที่ลิงก์ใต้ลิงก์คลิปชั่นของผมก็ได้ครับ ต้องไปโหลดโปรแกรมเอ่อที่ลิงก์ใต้คลิปก่อนของผมก่อนนะครับผม แล้วค่อยไปโหลดที่ตัวเกมนะ นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปชั่นเอาไว้นะครับผม ใต้คลิปให้ไปโหลดกันได้นะครับผม
Gotta be quiet here.
เป็นเกมที่สนุกเลยนะครับผม เอาไว้ ระบายอารมณ์มา
Dan, you hear me?
Hey, what's up? I don't see you guys on the roof.
We're going for it. Trying the subway to Inwood. Over.
Yeah, really? I don't... Uh, maybe the grunts will wipe them out on the front.
There's more where that came.
Guys?
Bag of stuff right here.
น่าจะมีคนมาเล่นเยอะอยู่นะครับ เพราะว่ามันเปิดฟรี โอ๊ย
Who shot me?
แม่งบังกระสุน
Reloading!
โอ๊ย
Stay together! Creeper's close!
อยู่แล้ว creeper
Heads up! Infector! Infector down!
ไปไปไป ขนาดปืนพกอะ
We got a creep!
Hazmat inbound!
Oh, shit!
โอ้
I see a bull!
Who shot me? Fresh ammo coming up!
ใช้ปืนเก็บเสียงดีสุดครับ มันจะไม่เรียกศัตรู นะ
Stairs are out. Push through to the elevator.
ศัตรูมันจะไม่มาหาเรานะครับ มันจะไปหาเพื่อนเราแทน โอ๊ย
Shut up the screamer!
อืม กดฟันนะครับเมื่อกี้ โอ้ย โดนฟันรัวๆเลย ไม่รู้โดนอะไรมั่งเมื่อกี้ เปิด ลิฟต์
Stay sharp! We got a creeper!
ไอ creeper นะ หันก่อน
Push the elevator.
เอ้ย โดนละ
Creeper!
I almost ate it.
You're rat food now.
หาอยู่ว่าอยู่ไหน
Thanks. This'll work.
กด E ค้างนะผมเพื่อเก็บของ เอ่อ ผมชอบลูกซอง มากกว่าฮะ
Good enough.
เอาออกไปซะละ อืม ช่างเถอะ
This'll do.
เปิดลิฟต์เลย เพื่อน
I hit the button.
เปิดมา ก็มีซอมบี้
This ain't your floor.
ไปครับผม
Dan, you there?
Always.
We're headed down. Out of food. Gotta go now.
อันนี้กำลังฮิวให้กันอยู่นะ
You coming? Over.
Appreciate
Look, I got food and booze for a month. Jarheads will be here by then.
patching you up.
I'm gonna wait it out, but I'll keep an eye out for you.
เฮโล เฮโล
Oh my God. There's no other way out.
ไอ้ปืนโปรดผม
Works for me.
เอเคคุง
Holy Christ. You seeing this? Goddamn Thanksgiving Day parade.
โอ้
There's no way the army expected this many.
ยังเยอะ โอ้โห ชีตเถอะ ยังเยอะเลยครับท่าน นี่
Planting supply.
นี่ปืนเก็บเสียงครับ หน้าที่ปืนเก็บเสียง
Silence.
มันยังไม่เปิดหูม็อบข้างล่างเห็นไหมครับ เอาเปิดซะแล้ว
Get ready!
เตรียมพร้อมครับท่านผู้ชม เคลียร์ม็อบฝูงใหญ่ๆครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ย
We clean them out.
มาจากไหนวะ
The elevator shaft should be safe to get down.
โอ้ย เยอะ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 โอ้เยอะครับท่าน เอ้ย
You guys okay? I'm hearing a lot of action from your way.
ฟันฟัน
Working on it. Hey, I'm reloading. We've got an infector.
โอ้ โอ้เยอะเยอะเยอะโอ
She got me with the spit.
้ยชิบหายแล้ว
Infector coming in.
ต้องถอย
Ah, come on, get this off of me.
โดนอะไรวะเนี่ย อาย โอ้ย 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 เรากลายเป็นซอมบี้ไปแล้วครับท่าน
I'm reloading.
ต้องรอเกิดอีกสี่สิบวิ
We got a bomber!
ระเบิด อืม เรียบร้อย
Come on, cabrones!
เยอะเยอะเยอะ ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง อดทนไว้อีกแปดวิอีกแปดวิ
I'm reloading. There's more where that came from.
อีกสี่วิอีกสองวิ มาแล้ว กำลังเสิร์ฟมาแล้ว กำลังไปครับ เรามาผิดทางไหมเนี่ยเรามาทางนี้ ไม่มียาเฮีย ต้องการยา เหนื่อยเหนื่อย วิ่งต่อ
That's the last of them. Simple but effective.
เอ้ย ปืนนี้น่าสนใจกว่า ไป ลุยครับ ไม่มียา ยามีไม่มี ไป เข้าลิฟต์กันดีกว่า อึ๊บ
When we get outside, don't stop until we hit the subway.
ตรงนี้ น่าจะเดือดของแท้ละ
Anything to slow them down.
มีพวกของให้ตั้งนี้ไม่ใช่แน่ๆ รีบวิ่งเลยครับท่าน
Uh, guys, I'm seeing a swarm coming straight for you.
รีบวิ่งไปตั้งของเลย
Where?
Right down Broadway.
Auto turret set.
กำลังเร่ง เลย
Nice to have a little help, huh?
ไปช่วยกันหน่อยนะเพื่อน อืมอยู่ไหนวะของ
Come to mama.
โอเค เพื่อนไปเปิดศึกแล้ว มากันแล้ว รอเลยครับท่าน
Stay together. Creeper's close.
มาแล้ว
This is gonna be bad.
โอ้ย อย่าบัง
Reloading! There's enough for everybody.
โอ้ย บังเงี้ย
They're climbing the gate!
Dig in. They're coming over.
เดี๋ยว โอ้ย โอ้ย
Friendly fire!
what <laughs> มาจากข้างบน
Did ever get some? Bull!
โอ้ย ไปแล้ว
Creeper!
ไปแล้วจ้า โอ้โอ้อืมอืม
Heads up. Creeper.
มันจะลงมาทางเราไหม
Gas bag's gone.
โอ้ย thank you
Stuff right.
เอ๊ะ อะไรเนี่ย โอ้ย จะตาย จะตายจ้า
Appreciate it.
เฮ้ย ข้างหลัง
Dead hazmat!
โอ้ย แก๊สแม็ก แก๊สแม็ก กระสุนไม่มีแล้ว มีแก๊สอยู่ตรงนั้นอีก
Now's our time. Dan, can we get to the subway?
Probably the best it's gonna be. Go for it. And
โอ้ยจบแล้วเหรอ
Thanks. Take care of yourself, Dan.
อ่า เก็บ
It's better times.
แห้งจ้า
Over.
Better times. Over and out.
Creeper on the loose!
Raise it up!
Stay sharp! We got a creeper!
ตรงไหนจ้า creeper ไป ไปดีกว่า เปิดประตูเลย
Move! No turning back now.
เปิดปืนเก็บเสียงวะ
Hey, I'm reloading!
นี่
I'll take what I can get.
Shh.
แต่ใช้เก็บเสียง ดีกว่า
Keep the noise down. Keep moving!
โอ้โห เพื่อน <laughs> ใช้ปืนเก็บเสียงมั่งก็ดีนะ
I'm reloading.
เสียงมันไม่ดัง
Noise.
Stay together! Creeper's close!
ทำไมเพลงมันเล้าหรือเรื่องเปิดประตู
Go! Go!
เพลงเล้าหรือเล้าหรือ โอ้โห
Somebody's down here. You think it's a nut job?
ตาย
Who shot you?
No more infector!
Clear the train!
What <laughs> โอ้โห เจอบั๊กเข้ามา
I'm gas bag moving in. Gas bag's gone.
Get off my train!
ประหยัดกระสุน
We got a bull!
วาย <laughs> จะเผาฉันหรือไงเพื่อน
Bull's gone.
Hey, get out of it!
Hey, I'm reloading!
Who the hell just shot up my train?
เผาให้มันนั่นหน่อย
<laughs> Get in here!
ไปละ
It's him.
เคลียร์ละ
Him?
วิ่งลง
Oh, my reputation precedes me.
Can you get us to Inwood?
For a price. This rabbit hole is chock-a-block with goodies.
ไอ้คนที่ขีดเนี่ย
Bring 'em to me.
Gonna be good as new.
Good enough.
Save my ass.
เก็บกระสุนหน่อย
Spotted a creepy bastard.
ไปไปเปิดประตู
Screamer calling in more.
โอ้ยเยอะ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 
Hot one!
You gotta shut him up.
Heads up! Infected!
เข้ามาข้างในเข้ามาข้างในเข้ามาข้างในเฮ้ยอะไรอยู่ข้างหลัง
Screamer calling in more.
เก็บของก่อน
Found a box.
Grab the supply box.
ได้แล้วบล็อก
Heading back with it. Reloading!
ไปไป
God damn it! Somebody shot me!
ไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งหน้าตั้งแล้ววิ่งหน้าตั้งแล้ว
Somebody shut up the screamer.
ของมาใส่ของมาใส่
For you.
Much obliged. Stay down, creep. I shut down the screamer.
อะไรได้
When are we gonna leave?
Oh, sorry, did I say stop?
Whack job.
ตรงนู้นฝั่งนู้น
Oh, shot! Whoa! Landed the supply van.
<laughs> Americans, man! Lost every city! What now?
ตาย
Bigger guns!
Reloading.
เดี๋ยวปืนพกไปต่อเสือปืนพกต่อ
Heads up. Creeper.
Got the creeper.
Came out of nowhere. I owe you.
ไป คนละกล่อง คนละกล่อง
Picked up another box. Carrying it back to the train.
Should be enough.
คุ้มกัน โล่งทางสะดวก
What you asked for? What you asked for?
Oh, you guys are the best.
Slow and silent.
ตายกันเป็นกองทัพครับท่าน
Found another box. Time to go.
Found a box. Bringing it back to the train.
เสียงมันจะมาอีก
Hey, I'm reloading!
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยตรงนี้จุดอับ ตรงนี้มุมอับ ตรงนี้มุมอับ
Gas bag!
โอ้ย
When are we gonna leave?
All aboard who's coming aboard!
ตาย
Oh, we're making too much noise. They're gonna come.
We gotta go now!
Do you want to drive?
Shut up! Move the goddamn train!
I can't!
Stop shooting!
Jaws that bite and claws that catch!
จบสักที
Who will hear the jabber of my son? <laughs>
Crazy son of a bitch.
Crazy son of a bitch with a train! Boop, boop! <laughs>
ลมผีบ้านะ ด่านแรกก็เหนื่อยแล้วจ้า โอเค เวลสี่แล้วจ้า <laughs> ไม่ใช่ปืนอะไรเลยนอกจากปืนพก โอเคก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าชอบกันก็กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยครับ เพื่อให้ผมมาทำคลิปแบบนี้ต่อก็คลิปในสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม เจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย